สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของชาวกุมภ์ที่เป็นคนโสดสนิทและโสดแบบมีคนคุย แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจน ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ หรือยังไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับเรา หรือว่ามีความคลุมเครือในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ดวง ของ Lukgade Payakorn เนี่ยสามารถดูได้ทั้งจากลัคนาและราศีเลย ถ้าทราบทั้งสองอย่างก็ดูทั้งสองคลิปประกอบกัน แต่ถ้าเกิดว่าทราบแต่ราศีอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูจากราศีเป็นหลักก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านที่ มีข้อมูล การเกิดของตัวเองครบถ้วน คือมีทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด และอยากจะทราบลัคนานะคะ เกดแปะลิงก์เว็บไซต์ที่ใช้หาลัคนาเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปก็สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็ให้มันประมวลผลออกมา เมื่อลิงก์มันโชว์ผลออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอ่านไม่เป็นนะคะ คุณสามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google นะคะ ลอง search ดู เดี๋ยวคุณก็มันต้องหาข้อมูลนิดนึงอะค่ะ มันถึงจะอ่านผลตรงนี้ได้ ซึ่งถ้าคิดว่ามันยุ่งยากมากนัก แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ คุณก็ดูจากราศีเป็นหลักก็ได้ค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่บางครั้งก็คอมเมนต์มาถามว่าเกิดวันที่เท่านี้เดือนนี้เป็นราศีอะไร จริงๆเกดมีข้อมูลทั้งหมดนี้เอาไว้ให้ในทุกๆคลิปนะคะ ว่าราศีอะไรเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เดือนอะไร แล้วก็วงเล็บไว้ข้างหลังด้วยว่าเป็นธาตุอะไร ดังนั้นรบกวนหาข้อมูลก่อนจากทั้งใต้คลิปนี้ค่อยคอมเมนต์ถามนะคะ แล้วก็ ส่วนท่านที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัว หรือว่าต้องการจะเรียนทำนายไพ่ยิปซี เกดรับ ดูดวงส่วนตัวผ่านทาง ไลน์ Call แล้วก็รับสอนทำนายไพ่ยิปซีผ่านทาง ไลน์ วีดีโอคอล สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ ลิงก์ของ Facebook กับ ไลน์ ไอ ดี เกดแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ การดูดวงส่วนตัวนะคะ และการเรียนทำนายไพ่ยิปซีเกดมีค่าครูนะคะ มีคนทักมาแล้วก็บอกว่า นึกว่าดูให้ฟรี ขอดูฟรีได้ไหม คือดูฟรีทำเอาไว้ให้แล้วใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดว่าดูดวงส่วนตัวมันจะต้องมีการมาอธิษฐานไพ่กันมาเปิดดวงกันแล้วมันใช้เวลาค่ะ ก็คงจะทำให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอค่าเสียเวลานิดนึง แล้วก็ทำคลิป YouTube ก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าโฆษณาเยอะเกินไปให้ลด จริงๆการทำคลิป YouTube ในแต่ละคลิปเนี่ยตั้งใจทำนะคะ ทำในแต่ละคลิปเนี่ยบางทีใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ดังนั้นเนี่ยก็มันมันเป็นเรื่องของการใช้เวลานะคะ แล้วคลิปใน แล้วโฆษณาใน YouTube เนี่ยมัน skip ได้ ยังไงก็กด skip เอาแล้วกัน ถ้าไม่อยากจะดูมันนะคะ แต่ยังไงก็คงจะต้องมีโฆษณาใน YouTube นี่แหละค่ะ ขอเป็นค่าเสียเวลาให้นะคะ นิดนึงละกัน เพราะว่าเกดใช้ทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปีในการที่จะอ่านไพ่แต่ละใบ แล้วก็พยายามอ่านให้ครอบคลุม อ่านให้เยอะ อ่านให้ละเอียด ไม่ได้ทำเล่นๆ ทำแบบตั้งใจในทุกๆคลิปนะคะ ดังนั้นแต่ละคลิปที่มีโฆษณาเกดเชื่อว่ามันไม่น่าที่จะ เยอะเกินไป สำหรับความรู้ที่สะสมมาแล้วก็ความตั้งใจที่ทำมาให้นี้นะคะ ใน มาเอ่อในดวงนี้นะคะเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลยในเดือนนี้ยังมองว่าไพ่คนโสดก็ยังขึ้นอยู่ค่ะด้วยไพ่ The Star แบบนี้ยังมีความโสดเข้ามาปะทะตัวคุณไพ่นี้มันจริงๆแล้วมันเป็นไพ่แบบโสดแบบสุขๆก็ได้โสดแบบมีความสุขอะค่ะเพียงแต่ว่าเผอิญว่าภาพไพ่ในจิตใจของคุณนะมันเป็นภาพไพ่ดาบทั้งนั้นเลยไพ่ตัวตนคุณด้วยตัวตนของคุณก็ได้ไพ่ราชินีถือดาบบุคลิกภาพก็ได้เด็กถือดาบภายในจิตใจความกังวลของคุณก็ได้ไพ่เก้าดาบนั่นแปลว่าในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นคนคุณจะเป็นคนโสดที่มีความจุกจิกใจบางครั้งก็อาจจะรู้สึกเหงาๆบางครั้งก็รู้สึกเหมือนหงุดหงิดงุนง่านวุ่นวายใจนะคะหรือว่าเห็นอาจจะแบบว่าอุ๊ยวันหยุดเยอะฟุ้งซ่านอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะชีวิตก็ก็ดูว่า เอ่อชีวิตของไพ่ The Star เนี่ยดูว่ามันเป็นไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรมากมายนักบางทีนะปัญหาไม่ได้เกิดจากความวุ่นวายด้วยนะบางทีปัญหาเกิดจากมันสงบมากเกินไปมันก็มีความเหงาพอเหงาแล้วก็ฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากเครียดนอนไม่หลับเข้าไปอีกโดยที่อาจจะไม่ได้มีใครมาทำอะไรตรงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของจิตใจของตัวเองเอาไว้ให้ดีๆนะคะแต่ถ้าคุณสามารถ control อารมณ์ control ความเครียด control ความเหงาอะไรของคุณได้ในช่วงเดือนนี้มันมีโอกาสดีๆที่คุณจะได้พบเจอเจอคนใหม่ๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่การพบเจอแล้วสามารถสานสัมพันธ์กันไปเป็นคนรักได้นะคะมีไพ่ The Magician เข้ามาคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆหรือได้ไปในสถานที่ใหม่ๆเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของการเดินทางคุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือเดินทางไปทำงานก็ได้เดินทางไปไหนก็ได้ยิ่งเดือนเมษายนวันหยุดเยอะด้วยเดินทางไปสงกรานต์กลับบ้านก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นการเดินไปสู่ถิ่นเก่าถิ่นเดิมก็ได้นะแล้วก็ การเดินทางนี้นะคะก็เป็นการเดินทางที่บางทีอาจจะมีความขรุขระอยู่บ้างแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสใหม่ๆที่คุณได้พบเจอเจออะไรใหม่ๆทำให้ชีวิตไม่ได้น่าเบื่อเกินไปถ้าคุณได้เจอใครบางคนที่รู้สึกถูกใจถูกชะตาก็สามารถที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์โดยการเข้าไปทักทายพูดคุยนะคะแบบอาจจะไม่ต้องถึงกับขนาดพุ่งไปหนักมากเหมือนเป็นเหมือนจะเข้าไปจีบนะคะก็อาจจะแค่ยิ้มยิ้มให้ทักทายกันเอออยู่เป็นไปไปเที่ยวไหนไปเที่ยว เอ่อเหมือนประมาณว่าทักทายอ่ะคือมาเที่ยวแถวนี้เหรอคะหรืออะไรก็แล้วแต่หาเรื่องคุยกันไปนะคะถ้ามันถ้ามันคนมันจะพอมีวาสนาต่อกันเดี๋ยวมันก็จะมีทางที่จะสานต่อกันได้เองถ้ามันไม่ใช่ก็ถือว่าก็เป็นทริปที่ไม่เหงาก็แล้วกันยังได้เจออะไรใหม่ๆให้เราได้ตื่นตาตื่นใจบ้างแต่เดือนนี้อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะเพราะว่าไพ่จบมันยังเป็นไพ่สองดาบซึ่งเป็นไพ่ของการที่ยังไม่ได้มีเรื่องราวแน่ชัดอะไรในเรื่องของความรักยังไม่ใช่ไพ่สวยสำหรับเรื่องราวของความรักก็อาจจะยังจะต้องเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อมาเรามาพูดถึงคนโสดที่มีคนคุยกันบ้างนะคะในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมองดูว่าคุณก็เป็นไพ่ของราชินีถือดาบมีความ มี คือคุณอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ แต่ว่าคุณ คุณ อันเนี้ยจะอ่านจากหน้าไพ่ก็แล้วกัน ราชินีถือบา ถือดาบเป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองหน่อย แล้วก็จุกจิก แล้วก็มักที่จะมองเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองทำอะมันถูกต้อง ทีนี้ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ ช่วงเรื่องราวที่ผ่านมาคุณเจอไพ่ราชาถือดาบ เป็นไพ่ของเหตุการณ์ที่ บางทีคุณไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าสถานการณ์ความรักมันเป็นไปในแนวทางที่ไม่ ไม่ ไม่ได้อ่อนอ่อนให้กับคุณ คุณต้องการอะไรบางทีมันก็ไม่ได้ตามนั้น แต่มันเป็นไปในทางแบบตรงๆ เป็น เป็นไปในทางแบบที่ เอ่อ มีความแข็งกระด้าง ไม่โอนอ่อนมาให้คุณ ไม่ได้หมุนรอบตัวคุณ ไม่ได้ให้คุณเป็นหลักในความรักแบบเนี้ย ซึ่งบางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากให้การคุยกัน หรือว่าความรักมันพัฒนาการไปในหน ไปในทิศทางที่คุณต้องการ แต่ความรักของคุณที่ผ่านมามันค่อนข้างจะนิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้ไปในทิศทางที่คุณต้องการ ทำให้มันจุกจิกใจ แล้วก็เดือนนี้ก็มีความสงสัยคลางแคลงใจด้วยไพ่เด็กถือดาบ ว่าเขาที่คุยกับคุณเนี่ยคิดอย่างไรกับเรา บางครั้งเขาก็ดูดี บางครั้งเขาก็ดูเหมือนเขาเฉยๆ บางครั้งก็ดูใส่ใจ บางครั้งก็ดูห่างๆไป ยิ่งได้ไพ่ The Star มา จริงๆไพ่ The Star แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคบหากันแล้ว เป็นแฟนกันชัดเจนแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์จะออกแนวราบรื่น ราบเรียบ เหมือนความรักไม่ได้หวือหวาและอยู่กันแบบเพื่อนไป แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ทีเนี้ยพอคุณยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่ชัดเจนแล้วเจอไพ่ The Star นั่นก็แปลว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะเรื่อยๆ เอื่อยๆ นิ่งๆ ไม่ดูไม่มีการพัฒนาอะไรได้ง่ายๆเลย แต่ก็ดูยังมีความหวังนะคะว่ามันจะพัฒนาได้ในอนาคต เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้ยังไม่ใช่ ก็เป็นเรื่องราวของความหวังว่ามันจะดีขึ้น แต่ในใจลึกๆก็มีความคลางแคลงใจว่ามันจะไปได้เหรอ มันจะไปต่อได้เหรอ เขา เขาดูไม่ค่อยใส่ใจเราเท่าที่ควร หรือว่าเท่าที่เราต้องการนะคะ เกิดความเครียดในใจอีกด้วยไพ่เก้าดาบที่เมื่อกี้หยิบขึ้นมาให้ดูตั้งแต่ต้นว่าเป็นความรู้สึกลึกๆในใจ มีความเครียด มีความรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องราวของความรัก หรือมีความจุกจิกนะคะ ไพ่สองใบนี้นะ ราชาถือดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบ เป็นไพ่ของคนที่คู่กันก็ได้ แต่มันเป็นคู่กรรมอ่ะ มันเป็นคู่ที่มันลงรอยลงตัวกันได้ยาก คุยกันคำเถียงกันสองคำ คือเป็นคู่ที่ไม่ยอมกัน เป็นคู่ที่มีทิฐิใส่กัน มันจะไม่เหมือนกับไพ่ราชาถือไม้เท้ากับราชินีถือไม้เท้า ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย พวกนี้เนี่ยเขาก็หรือแม้แต่ราชาถือถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ พวกนี้เนี่ยมันยังมีความมีทิศทางที่เข้ากันได้อยู่นะคะ แต่รา- ราชาถือดาบ ราชินีถือดาบเนี่ยค่อนข้างจะมีทิศทางที่เป็นตัวของตัวเองทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดคุณทั้งคู่เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดอะไรกันมากมายนัก เป็นความสัมพันธ์ที่ให้อิสระแก่กัน ใครอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาให้อีกคนนึงทำตามใจตัวเราเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ได้กับคู่ราชา ราชาดาบกับราชินีดาบเนี่ยก็อยู่กันได้ จริงๆนะคะ บางทีนะเรื่องราวของกรรมเวรนะ บางทีเราก็ไม่รู้นะทำไมคู่ของเรามันถึงไม่ smooth กู้เหมือนได้คู่เป็นอริอะ เหมือนได้อริมาเป็นคู่ ได้ศัตรูมาเป็นคู่ คุยกันเถียงกันตลอด แต่ก็เลิกกันไม่ได้ หรือ หรือเลิกคุยกันไม่ได้ อย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น กับคุณในช่วงนี้ คือมีเรื่องราวของการเถียงกันคุยกันไม่ค่อยลงตัวลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ถ้าถามความรู้สึกในใจของเขาคิดอย่างไร ตอนนี้ไพ่ ที่ขึ้นมาสำหรับเขาก็คือไพ่ราชินีถือเหรียญ ยังเป็นไพ่ที่ยังหวงแหนคุณอยู่นะคะ แต่มันเป็นไพ่ของคนที่ไม่โรแมนติก แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรให้มันหวานแหวว มีทำอะไรใช้ความคิดมากกว่าที่จะใช้ ใช้หัวใจ เอ่อ ก็จะเป็นคนที่โอเคยังมั่นคงอยู่ ยังหวงแหนคุณอยู่ ยังอยากมีคุณเอาไว้อยู่ แต่แล้วก็ยังมอง คือคนนี้เป็นคนรักจริงหวังแต่งด้วยนะ แต่ยังไม่อยากแต่งตอนนี้ และตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้อยู่ในสถานะของการเป็นแฟนด้วยซ้ำ เพราะว่าอย่างที่บอกอันนี้คือคลิปของคนโสด ดังนั้นสถานะของคุณก็ยังต้องเป็นแบบแนวคลุมเครือ หรือเป็นแค่คนคุยอยู่ คนนี้เขาก็ดูมีความจริงใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าอาจจะ ยังดูดูอยู่ ยังไม่อยากจะปักใจ เพราะว่าถ้าเกิดเขาปักใจไป ถ้าเกิดว่าเขาชัดเจนปั๊บ มันเหมือนว่าเขาจะผูกตัวเองเอาไว้เลยว่าเขามีแต่คุณได้คนเดียว แต่ตอนนี้ยังเขายังไม่ชัดเจน มันก็เลยทำให้เขายังมีทางเลือกได้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเลือกเลือกคุณกับเลือกคนอื่นด้วย หรือว่าเลือกคุณกับไม่ได้มีใครมามาเทียบคุณหรอก เพียงแต่ว่าเลือกว่าเออมันควรจะคบต่อไปไหม มันควรมันเข้ากันได้ดีหรือไม่ เพราะตอนนี้ อย่างที่หน้าไพ่บอกมันเห็นถึงปัญหา มันไม่ใช่ smooth คือถ้าเกิดว่ามันคบหากันมาแบบ smooth smooth มันก็คงจะพัฒนากันต่อไปได้ไม่ยาก แต่ตรงนี้มันมันคุยกันก็ยังไม่ลงตัวนิสัยอะไรบางอย่างก็เข้ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังต้องโฮสถานการณ์เอาไว้ว่าเออเอาไว้แค่นี้ คือรักษาระดับความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ก่อน ลองคบคบหากันไปก่อน ยังไม่ได้มีแนวโน้มจะพัฒนาอะไร แต่ในช่วงเดือนนี้ก็สามารถนะคะที่คุณและเขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆร่วมกัน หรือว่าได้มีการเดินทางร่วมกัน ได้มีการได้มีโอกาสอะไรปรับเปลี่ยนความบรรยากาศที่มันเอ่ยเฉื่อยให้ดูมีความคึกคักมากขึ้นหน่อยนึง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเออก็ไม่ได้จะดำเนินไปเพื่อที่จะไปสู่การพัฒนาอะไรได้ในช่วงเดือนนี้ ยังเจอความขรุขระนะคะ ไพ่สเตรนนี้ก็เป็นไพ่ของการมีปัญหาเข้ามา เพียงแต่ว่าก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา ให้มัน ลุล่วงไป แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึง บางทีแก้ไขปัญหาแบบสเตรนแล้วมาเจอราชาถือดาบราชินีถือดาบ มันเป็นการแก้ไขปัญหาแบบที่เอาตัวเองเป็นใหญ่ เป็นการ control อะค่ะ คือเราก็อยากที่จะให้เขาแบบ เป็นอย่างนี้อย่างนั้น คือเรารู้แล้วปัญหาเนี่ยคือความไม่เข้ากันอย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ เราก็อยากที่จะเป็นของเราแบบนี้ เขาก็อยากที่จะเป็นของเขาแบบนั้น แต่ว่าอยากจะให้เขาเปลี่ยน ตามเรา เขาก็อยากให้เราไปเปลี่ยนเพื่อให้ตามใจเขาอย่างเงี้ย บางทีต้องย้อนกลับไปในนึกถึงในช่วงแรกๆที่ เริ่มมาคุยกันเนี่ยว่าเขาเป็นของเขาแบบนั้น เราเป็นของเราแบบนี้ มันก็คุยกันมาได้ แต่พอลึกๆเข้ามาแล้ว คบกันลึกๆแล้ว เอ่อ นิสัยส่วนตัวจริงๆออก มันมีความไม่เข้ากันไม่ได้ ออกมาแสดงให้เห็น จะยอมรับได้ไหม หรือไม่อย่างไร ตรงนี้ก็ต้องมานั่งคิด มานั่งพิจารณานะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจอะไรได้ คือถามว่า เป็น เอ่อ ความรักที่ healthy ไหมในช่วงเดือนนี้ มันดูภาพไพ่แล้วเป็นความรักที่ไม่ healthy ไม่มีคุณภาพไม่ดีต่อใจ แต่ถามว่าจะเลิกกัน เลิกคบหากันเลิกคุยกันได้ไหม ยังตัดไม่ได้ ยังรู้สึกว่าในบางช่วงบางตอนมันยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกมันเกิดความหวัง ว่าเออเดี๋ยวมันก็จะปรับปรับกัน แล้วก็สามารถที่จะเข้ากันได้เองนะคะ ไพ่จบเป็นไพ่สองดาบก็ยังตัดกันไม่ได้ สองดาบเป็นการที่ เป็นไพ่ที่บอกว่าความสัมพันธ์มันไม่ดีหรอก แต่ก็ยังพยายามทู่ซี้อยู่ต่อไป เพราะว่าใจมันยังไม่เข้มแข็งพอที่จะเด็ดเดี่ยว แล้วก็เด็ดขาดที่จะทำอะไรลงไป อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของชาวกุม เดี๋ยวเรามาดูภาพของไพ่ เอ่อ เมื่อเจาะลงไปในแต่ละ ธาตุว่าแต่ละคนที่คุณคบอยู่นะคะ แต่ละธาตุเนี่ยเขาคิดกับคุณอย่างไร แล้วก็แนวโน้มบทสรุปความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ธาตุดินก่อนเลย
ซื้อเครื่องนี้ดีกว่าก็
ธาตุดินก็คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ
มีไฟเอาไปใส่ได้นะเน็ตนะ
กันมังกร ความรู้สึกของเขาได้ไพ่
แต่เดี๋ยวจะต้องไปได้
หกดาบ แล้วก็ บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่สองไม้เท้า
ไม่ไปหายังไงไม่รู้มันเจอเครื่องใหญ่อันนี้มันไม่เจอเครื่องใหญ่
หกดาบคือความรู้สึกที่เขาพยายามจะปล่อยวาง เขาพยายามที่จะ ทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้
หายังไงหาไม่ได้
แล้วก็พยายามที่จะยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น แต่ใช้คำว่าพยายามคือยังทำไม่ได้ ยังดำเนินไปอยู่ ค่อยๆดำเนินไป ค่อยๆจะแกะ ค่อยๆจะปรง ค่อยๆจะยอมรับว่าเออคุณเป็นแบบนี้ เขาก็ดูมีความเข้าใจนะว่าคุณคงเปลี่ยนไม่ได้ คุณเป็นแบบเนี้ย เออ แล้วเขาก็ยังดูหวงแหน ยังอยากมีคุณอยู่ แล้วเขาอาจก็มองดูว่าเขา เขาก็อยากที่จะพยายาม จะ จะ จะปรงตรงนี้ แล้วก็ยอมรับคุณในแบบนี้ แต่ว่าไพ่ความสัมพันธ์มันเป็นไพ่สองไม้เท้า นั่นแปลว่าเขาไม่ได้อยากจะพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เขาก็อยากให้คุณพยายามด้วย เขาไม่ได้อยากให้ ให้ตัวเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อคุณ เขาก็อยากให้มีตัวคุณเนี่ยเปลี่ยนปรับเพื่อเขาด้วยนะคะ เป็นการเป็นไพ่เลขสอง ก็คือเป็นการพบกันครึ่งทางของทั้งสองฝ่าย ในช่วงเดือนนี้ก็เลยมองว่า เอ่อ พอคุณเริ่มมองเห็นแล้วถึงความพยายามของเขา คุณก็น่าที่จะเริ่มพยายามในส่วนของคุณเหมือนกันที่จะปรับ แต่ก็คนเรานะคะ บางทีเติบโตมาด้วย background ที่ต่างกัน พื้นฐานต่างกัน บางทีการจะเปลี่ยนนิสัยอะไรให้เข้ากันกับใครสักคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆก็
อันนี้ของของที่คนอื่นให้แล้วมันเหลือแค่นี้
ต้องใช้เวลา
ส่วนอันนี้ที่ซื้อที่ซื้อมา
แต่ภาพตอนนี้ดูว่ามีความพยายามที่จะทำ
ก็เหลือแค่นี้
ที่จะทำให้มันเข้ากันในช่วงเดือนนี้อยู่
ของ
ต่อมาเป็นคน ชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ชาว ธาตุน้ำก็เป็นกรกฎ พิจิกมีนอ่ะ ความรู้สึกของเขาได้ไพ่ Justice แล้วก็ ไพ่ของความสัมพันธ์ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า Justice คือกำลังคิดอยู่ก็คล้ายๆหน้าไพ่หลักที่บอกว่าเป็น Queen of Pentacles ก็คือเขากำลังคิดพิจารณาอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหมอย่างไร มีจิตใจรักคุณไหม ภาพไพ่ลึกซึ้งไม่ได้ ภาพไพ่ความรักลึกซึ้งไม่ได้ขึ้น แต่ก็ยังเป็นภาพไพ่ของความหวงแหน แล้วก็เป็นภาพไพ่ของการยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ยังรอคอย ยังดู ยังพิจารณา คนที่เป็น Justice เนี่ยไม่ได้คิดอะไรแบบใจเร็วด่วนได้ เขาใช้เวลาเพราะว่าเขาคือความยุติธรรม และเขา เวลาเขาตัดสินอะไรเนี่ยมันต้องถูกต้องเป๊ะ ดังนั้นถ้าไม่ตัดสินกันแบบเร็วๆเนี่ยมันกลัวจะจะจะไม่ถูก ฉะนั้นคนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดเยอะคิดหนักอยู่ เขากำลังหาเหตุผลหลายอย่างนะคะ ไม่ได้มองแค่เฉพาะเรื่องของความรักอย่างเดียว มองถึงความเหมาะสม มองถึงความเข้ากันได้ ในหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกัน ก็ทำให้แน่นอนว่าความสัมพันธ์มันก็จะนิ่งๆ เพราะเขายังไม่ได้ไม่ไม่อยากจะพัฒนาอะไร เขาอยากจะเรียนรู้กับคุณไปก่อน ความสัมพันธ์บทสรุปได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็คือยังดูมีความอยากที่จะไปต่อร่วมกันอยู่ อยากจะคุยกันต่อ ยังไม่ได้อยากจะเลิกคุยนะ แต่ว่ามันเป็นแนวอยากที่จะทำในแบบที่ไม่ต้องมาบังคับกันละกันน่ะ คืออยากให้มันคุยแบบว่าตัวเองก็เป็นตัวของตัวเอง เขาก็อยากเป็นตัวของตัวเอง คุณก็อยากเป็นตัวของตัวเอง แต่พอเป็นตัวของตัวเองแล้ว มันกลับกลายเป็นว่ามันดูห่างๆ มันกลับกลายเป็นว่าไม่ได้รับความใส่ใจ ซึ่งกันและกัน มันมันมีความเข้ากันไม่ได้ตรงนี้อยู่ ก็เลยเอ่อในช่วงเดือนนี้ยังมองดูว่ายังพยายามที่จะ หาทาง ที่จะคุยกันให้ได้ลงตัวอยู่ แต่ก็ยังเก็บความเป็นตัวของตัวเอง ยังยืนกันอยู่คนละฝั่งนะคะ ยังใช้คำว่าฉันและเธอ ยังไม่ได้ใช้คำว่าเรา ยังมองว่าถ้าฉันเป็นของฉันอย่างนี้ เขาก็แบบเอองั้นคุณก็เป็นไป ผมก็เป็นของผมอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการที่พยายามมาเดินหากันพบกันครึ่งทางนะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ประมาณนี้ ต่อมาเป็นชาวธาตุ ลมกันบ้างนะคะ มิถุนตุลกุมก็คือธาตุเดียวกับคุณนี่เอง ความความรู้สึกของเขาได้ไพ่ The Sun ความสัมพันธ์ได้ไพ่เด็กถือดาบ The Sun ความรู้สึกยังดีอยู่ เขายังมีความหวัง เขายังมองว่า กับคุณเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสดีๆในอนาคต เขายังมองในแง่ดีว่ามันน่าจะไปต่อได้ แต่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ดูลังเล ความสัมพันธ์ดูค่อนข้างจะ มีมีมีความคิดวิเคราะห์ แล้วก็เริ่มมองถึงความรู้สึกลึกๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการเขาจริงๆหรือเปล่า และเขาต้องการเราจริงๆหรือเปล่า ยังอยากจะดำเนินต่อไปด้วยไหม อันนี้คือความรู้สึกของคุณและเขาอาจจะทั้งทั้งคู่นะคะ ที่มีความรู้สึกเหมือนเริ่มจะลังเล เริ่มที่จะคิดว่าเฮ้ย โอเค มันดูมีความหวัง มันดูเหมือนกับว่าเรายังอยากจะคุยกันต่อไป แต่ว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาหรือความเข้ากันไม่ได้ตรงเนี้ย มันทำให้เราต้องฉุกคิดแล้วแหละว่า คือความรักอย่างเดียวมันไม่พอหรือเปล่า มันทำให้มันดำเนินต่อไปได้หรือเปล่า บางทีไอ้เรื่องของความไม่เข้ากันปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ความรักมันจางหรือเปล่า มันก็จะมีความรู้สึกตรงนี้อยู่เหมือนกัน แล้วมันก็เลยเป็นตัวปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันได้เป็นแค่ มันเป็นได้แค่คนคุย มันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ในเร็วๆนี้ และสุดท้ายเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรู้สึกของเขานะคะ เขาได้ไพ่เดวิล แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ถ้าไพ่ Devil ออกมานะคะ มีแนวโน้มอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วพูดก็ไม่ได้อยากที่จะ ให้ไปหวาดระแวงมากจนเกินไป จริงๆมันก็สามารถอ่านได้เป็นสองแบบ ไพ่ Devil ใบเดียวนะ ก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านในเรื่องราวของรักซ้อนเท่าไหร่ หน้าไพ่หลักก็ยังไม่ได้มีเรื่องราวของรักซ้อนชัดเจน ดังนั้นมองว่าอาจจะมีแค่ชาวธาตุไฟบางคนที่คุยกับคุณน่ะ แล้วเขา เก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกหนึ่ง เห็นคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วเขาก็คุยกับคนอื่นด้วยนะคะ หรือไม่ก็เขาก็มีเจ้าของแล้วเลย อันนี้นะเป็นเป็นเรื่องของความส่วนส่วนหนึ่งส่วนน้อยก็แล้วกันนะคะ เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วหรือคุยหลายคน แล้วก็เห็นคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือก ถามว่ารักชอบคุณไหม รักชอบคุณยังหลงเสน่ห์คุณอยู่ ยังหลงไหลคุณอยู่ เพียงแต่ว่าเขาแบ่งปันใจให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเขามีคนอื่นอยู่แล้วเขามาแบ่งปันใจให้กับคุณอะ เออเอามองในสถานการณ์นี้ดีกว่า เนื่องจากว่าเราเป็นเป็นสถานการณ์ที่เป็นคนที่เป็นโสดนะคะ ดังนั้นเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ปันใจมาทางเรา ความสัมพันธ์ก็เป็นแนวยังไปได้อยู่นะคะ คือมันอาจจะมีกลับไปกลับมา มีบางทีเขาต้อง balance ระหว่างอีกคนหนึ่งกับเรา แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่าวันที่เขาอยู่กับเราอ่ะ เขาก็เขาก็ทำให้เรารู้สึกดี แต่แต่วันที่หายหายไปเราก็รู้สึกคลางแคลงใจอย่างนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้ในกรณีที่หนึ่ง คือกรณีที่ว่าเขาคบซ้อน เราเป็นตัวซ้อนของเขา ถ้าในกรณีที่สองนะคะ Devil ถ้าเขาไม่ได้มีการคบซ้อน คืออย่าเพิ่งไปปักใจนะ ไม่ใช่พอดูคลิปหมอดูแล้วก็เอาไปหวาดระแวงเลย อ๋อ คุยซ้อนใช่ไหม มิน่าล่ะถึงไม่พัฒนาความสัมพันธ์สักที เลือกอยู่ละสิ หรืออะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งไปถึงขั้นนั้นนะคะ ไปสืบก่อนนะ เพราะ เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ Devil นี้มันอาจจะอ่านได้ว่าเขาหวงแหนคุณมาก เขาหลงเสน่ห์คุณมาก เขาหลงไหลได้ปลื้มคุณมาก แล้วเขาก็ขี้หึงขี้หวง แล้วความขี้หึงขี้หวงของเขาเนี่ยมันทำให้คุณจุกจิกใจ มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ย คุณไม่เป็นอิสระ แล้วก็ชาวกุมเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบมีอิสระทางความคิด คุณเป็นคนที่อยากจะทำอะไรคุณก็ทำ คุณเป็นคนครีเอทีฟ นิสัยของชาวกุมอะเป็นคนครีเอทีฟ เป็นคน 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 liberty คือเป็นคนมีอิสระในตัวเองอะค่ะ อยากไม่อยากให้ใครมาคอยแบบจำกัดจำเขียดอะไรคุณมาก คอยมามีมาตรการอะไรกับคุณ คอยมาตามหึงตามหวง บางทีคุณรำคาญ มันเลยทำให้คุณจุกจิก วันนี้อาจจะมีกรณีแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณเขาแบบหวงแหนคุณมาก หลงไหลคลั่งไคล้คุณมาก ตามติดคุณมาก จนคุณรู้สึกว่ามันเยอะไป มันรำคาญ แต่ถ้าคุณแบบ เอ่อ ถ้าคุณกับเขาถามว่าความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ยังดูดีกันอยู่ หมายถึงว่าดีในแง่ที่ว่ามันยังมั่นคง แต่แน่นอนมันก็ยังมีเรื่องของการผิดใจ มีเรื่องของการมีปากเสียง มีเรื่องของการไม่เข้าใจกัน วนๆอยู่ใน อยู่ในตลอดทั้งเดือนนะคะ กลับไปกลับมา เดี๋ยวดี เดี๋ยว เดี๋ยวดี เดี๋ยวทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของชาวกุม สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ชาวกุมทุกคนมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ สำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ